สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูย่างเนื้อยำแตงค่ะ เป็นเมนูที่ข้อยเคยเฮ็ดมาแล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีฟีลอยากกินย่างเนื้อค่ะ ฉ่ำๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ พอได้เนื้อมาแล้วข้อยก็เอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีค่ะ แล้วก็เอาไปหมักเกลือกับผงชูรสค่ะ แล้วก็เอาไปย่างเลยค่ะ ดังไฟไว้แต่โดนละค่ะ ขาดหยังน้อก็เลยเอาเนื้อมาย่างค่ะ มื้อนี้ก็ได้ พอแต่ย่างเนื้อสุกเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ตับก็งามคือกันค่ะ ข้อยชวนพ่อบ้านกินซอยจุ๊ ตับลาวว่าผ่านก่อนเด้อมื้อนี้ เพิ่นว่าเบื่อหลาย อาทิตย์ที่แล้วก็กินซอยจุ๊แล้ว เพิ่นว่า ข้อยก็เลยบอกว่า เออ โอเค เดี๋ยวข้อยสิเอาไปทาเกลือแล้วก็เอาไปย่างนำกันกับเนื้อหั้นล่ะค่ะ พอแต่ย่างเนื้อสุกเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็มาซอยต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็เอาเนื้อมาซอยเลยค่ะ พอแต่ซอยเนื้อเรียบร้อยแล้วทั้งเบิด ข้อยก็สิมาซอยบักนาวเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ซอยแตงเตรียมไว้เลยค่ะ เพราะว่าบัดเฮ็ดเฮาจั่งแบบว่าคลุกเคล้าทั้งเบิดให้เข้ากันเทื่อเดียวเลยเนาะค่ะ พอแต่ซอยแตงเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็มาทำการยำเลยค่ะ เอาเนื้อลงไปค่ะ แล้วก็บีบบักนาวลงไปก่อนเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกมันสิหอมบักนาวโดดเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แตง แล้วก็ยั่วๆๆ โคเลโคเลให้เข้ากัน ปิ้นไปปิ้นมาจนว่าเครื่องปรุงกับเนื้อเข้ากันดีพู้นละค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่งนัวเรียบร้อยแล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีค่ะ พ่อบ้านว่าบ่ค่อยเค็มปานใด ข้อยก็เลยเหยาะน้ำปลาแดกลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ยั่วๆๆ โคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบนึง โอ้ย นัวแล้วค่ะ ข้อยก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูย่างเนื้อยำแตงกวาค่ะ เมนูนัวๆ สูตรครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ